ได้เวลา แกะ แบะ นี่แกะมาแกะมาแกะมาแกะ สองชิ้น มีของเยอะด้วยเพราะฉะนั้นแกะก่อน แรปขอบคุณทีหลังมา อ่าแล้วนี่ก็เป็นสองชิ้นของวันนี้นะครับ เป็นกล่องกับเป็นซองเดี๋ยวเอาแบบกล่องก่อนแล้วกันนะ มาจาก เอฟ เอฟ Channel สุทาวี รีวิวเร็วๆเด้อเฮ้อมีเด้อด้วย <laughs> ได้เลยอ่ะงั้นขอใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ คัตเตอร์สั้นๆดีกว่าเดี๋ยวตัดเผื่อเข้าไปโดนของข้างใน เปิด ชับเจอจดหมายก่อนเลยจดหมาย อ้าวตัวนี้ไม่ขาดเจอจดหมายก่อนโอ้ย นี่มันหล่อชัดๆเลยพระเอกหนังชัดๆนะ นี่พระเอกหนังชัดๆนะ ผมว่าสวยนะเด็กๆ <laughs> ดูหน้าพี่ทองดีนี่ <laughs> เหมือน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 พี่ทองดีเองเจ้า งา วาดสวยวาดสวยเปิดขึ้นมา เดี๋ยวนะ พี่ทองดีขอบอกเด็กๆก่อนนะ ทุกครั้งที่เด็กๆส่งจดหมายมาหาพี่ทองดีเนี่ย บอกด้วยว่าจะให้พี่ทองดีเนี่ยอ่านเป็นเสียงอะไรเออโอเคนะสวัสดีพี่ทองดีวันนี้หนูมีโอกาสได้ส่งของไปให้พี่ทองดีเย่เย่เย่ มื้อนี้คงอิ่มไปหลายวันเลยฮ่าฮ่าอุ้ย เอ๊ะมันเป็นของกินหรือยังไง ติดตามพี่ทองดีตั้งแต่ สามหมื่น สี่หมื่น ซับแล้ว ช่องพี่ทองดีเนี่ยเติบโตไวมากค่ะ รดน้ำด้วยอะไรใส่ปุ๋ยด้วยอะไรเออไม่ใช่พี่ทองดีทำคลิปตลกและสนุกมากๆและหนูขอขอบคุณมากที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำคลิปขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะไม่ไม่ค่ะค่ะเออ ช่อง F and F Channel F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  Channel นี่น้องฟ้าอ๋อน้องฟ้า โอ้ยมาม่า <laughs> น้องฟ้า น้องฟ้า โอ้พี่ทองดีเข้าใจแล้วพี่ทองดีเข้าใจแล้วจากคลิปที่พี่ทองดีไปซื้อฟองน้ำ แล้วพี่ทองดีบอกป้าหมายว่า พันสี่ <laughs> เรากินมาม่าเดือนหนึ่งนะ น้องฟ้า จัดไม้เต็มที่ ไม่ใช่มาม่าอย่างเดียว ไวๆด้วย และนี่คือโอ้สกุชชี่ พวงกุญแจขนมปัง ยิ้มด้วยดมหน่อย หอมอ่ะ โอ้หอมด้วยอ่ะ น่ารักจังครับน้องฟ้า ขอบคุณครับ แล้วก็มี โอ้ หมูพีเออเออหมีภู วินนี่เดอะพูน่ารักเลยอ่ะ หอยตองแต่งตองแต่งเลย นี่มีผู้น้องฟ้าโอเค แล้วนี่เป็นของน้องฟ้านะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อน มาม่าเนี่ย ไม่พ้นสองวันครับหมด <laughs> ทีนี้มาดูห่อนี้ มีรูปมีเขียนมาเยอะเลย มาจากเด็กหญิงทิติตา อ่านอ่านถูกไหมครับทิติตาหนูรัตแก้ว จากสงขลา โอ้ มาไกลเชียว ล้วงหาจดหมายกัน ฮะ มีซองเล็กๆอยู่ข้างในอีกอะฮะ อะไรเอ่ยอยู่ด้านใน ลุ้นอุ๊ยอุ๊ย นิ่มด้วยอ่ะนิ่มด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนกันเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วนี่เป็นจดหมายนี่มาเริ่มอ่านกัน สวัสดีจ้าพี่ทองดีหนูชื่อมีนจ้า อายุสิบสอง จะสิบสามแล้วค่ะของที่มีนส่งไปน้อยเกินไปมา <laughs> พี่ทองดีว่าเยอะอะน้อยเกินไปก็ขอโทษด้วยนะคะของก็มีหนึ่งซองลุ้น โอ้ยโอ้ยหมากัดกันแถวนี้นะ <laughs> หนึ่งซองลุ้นซองลุ้นคือซองนี้เอาไว้ลุ้นทีหลัง สองของแจกน้องๆพี่ๆจ้าอุ้ย เอาละเด็กๆน้องมีนฝากของมาแจกเด็กๆด้วยอ่ะ ฝากแจกให้ด้วยนะคะในกระเป๋าคิตตี้จะมีสกุชชี่ ใบละหนึ่งชิ้น ขอให้พี่ทองดีชอบของที่มีนส่งไปให้นะคะ ก็รอลายมือไม่สวยโอ้น้องมีนน่ารักจังนี่ นี่พวกเรา น้องมีน น้องมีนส่งมาให้แจกพวกเรา ส่งมาให้แจกพวกเราทุกคนน่ะ เอาไม่น่าจะกินได้นะ <laughs> เกือบกินมาแล้ว เอาไว้เขียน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 วาดรูป ฝากแจกน้องๆพี่ๆด้วยนะคะพี่ทองดี I love you เอาละ เดี๋ยวอันเนี้ยเป็นที่เขียน พี่ทองดีจะมาจัดกิจกรรมแจกเด็กๆนะ เด็กๆคนไหนที่ได้ไป ก็จะได้ ก็จะถูกยัดเยียดลายเซ็นของพี่ทองดีไปด้วย <laughs> ไม่มีใครขอพี่ทองดียัดเยียดให้เอานะ ไม่อยากแกะไม่อยากแกะ มีสกุชชี่อยู่ข้างใน โอ้อดใจไม่อยู่ขอแกะอัน <laughs> อยากรู้ว่า โดนัทน่ะ โดนัทแหว่งด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ และก็มาถึงซองลุ้น ซองลุ้นซองลุ้น เรามาลุ้นกันว่ามันคืออะไร พี่ทองดีเห็นข้างในแล้วเห็นข้างในละพี่ทองดีปิดไว้กัน ปิดไว้ปิดไว้เลยผนึกไว้ แล้วจะมีคำถามมาถามเด็กๆนี่ คลิปนี้มีของรางวัลสี่ชิ้น เด็กๆทุกๆคน กดเข้าไปที่ช่อง YouTube นี่ ชื่อ channel ว่า มีน แล้วก็มีขีดข้างบนเนี่ยแล้วก็แกรม เดี๋ยวพี่ทองดีเอาช่องมามี ไอ จี ด้วยนะ กดเข้าไป กด sub อันดับแรกกด sub สองช่องเลย ช่องนี้นะครับมีนแกรม แล้วก็ เอฟ เอฟ Channel กดเข้าไปนะ กดติดตามน้องมีน กับน้องฟ้า และคำถามที่จะถามเด็กๆเพื่อชิงรางวัลมีอยู่สองคำถาม ต้องตอบให้ถูกทั้งสองข้อเลยนะ ข้อที่หนึ่ง ของที่อยู่ในซองลุ้นเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น ข้อที่สอง แล้วในนี้ มีสกุชชี่อยู่ กี่ชิ้น งาสองคำตอบนะครับต้องการสองคำตอบและเด็กๆเม้นได้เพียงคนละหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ช่องของน้องมีนและน้องฟ้า และก็เด็กๆไปเม้นถามน้องมีนสิให้น้องมีนใบ้หน่อย <laughs> ว่าส่งของมาในกล่องลุ้นซองลุ้นเนี่ยกี่ชิ้นนะ ใครตอบถูกก่อนสี่คนนะครับสี่คนแรกเท่านั้นนะที่ตอบถูกสองคำถาม หนึ่งในซองลุ้น มีของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้น และสองเป็นสกุชชี่กี่ชิ้นโอเค เดี๋ยวคราวหน้าพี่ทองดีมาเฉลยนะโอเคนะคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย